ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องของสายตานะคะ คือมองไม่ชัด ภาพเบลอนะคะ รู้สึกปวดตาลายตาเวลาจ้องคอมจ้องมือถือนานๆ หรือว่าขับรถเดินทางไกลนะคะแล้วใช้สายตาเยอะ เป็นต้อลมต้อกระจกนะคะ ต้อหิน หรือว่ามีอาการเกี่ยวกับดวงตาต่างๆ เนี่ย ตัวนี้เลยนะคะ สมุนไพรไพรดานะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันสกัดเย็นนะคะ ที่ทานแล้วเนี่ยดูดซึมไวแล้วก็เห็นผลไวนะคะ คือ 3 วัน 5 วันแรกเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันสบายตาขึ้นนะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนตาแห้งนะคะแล้วก็เป็นคนสายตาสั้นด้วย ก็จะต้องแบบมียาหยอดตาติดตัวตลอด เวลาเล่นโทรศัพท์นานๆเนี่ยมันจะตาแห้งนะคะ พอทานแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแบบตาใสขึ้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะคะ แม่แปมเนี่ยเคยผ่าต้อลมด้วยนะคะ เป็นต้อลมต้อกระจกนะคะ เคยผ่าตัดด้วย แล้วทานตัวเนี้ยคือรู้สึกได้เลยว่าดีขึ้นนะคะ แปมก็เลยสั่งมาขาย ปรากฏว่าขายดี แล้วลูกค้าเนี่ยซื้อซ้ำเยอะมากนะคะ ก็อยากจะมาแนะนำบอกต่อนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาดวงตาอยู่นะคะ ลองทานดู ราคาแค่ 199 บาท แล้วปลอดภัยด้วยนะคะ มีอย.ด้วย แปมเนี่ยทานเองเห็นผลกับตัวเอง เห็นผลกับคนรอบข้างนะคะ ถึงกล้าบอกต่อแบบมั่นใจเลย 1 กระปุก 30 เม็ดนะคะ 199 บาท ซื้อ 2 กระปุก 370 บาท จะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางได้เลย ทักแชทเลยจ้า